เอามีมึกมื้อนี้เฮาสิไปไสมื้อนี้
ไปอังเครื่องซักผ้าครับ
ไปเอาเครื่องซักผ้า
ครับ
เอาอยู่ไสนี่
อยู่ปางม่วง
โอ้ คือมีทุ่งนาแบบนี้เนาะ มันคือเข้าป่าเข้าดงแบบนี้ ไทมีมึกได้นี่พามานี่ สิไปเอาเครื่องซักผ้ามาซ่อมเฮือนนะครับผม ถ้าอยู่ใกล้ก็เอามาซ่อมเฮือนครับ ที่จริงไปซ่อมเฮือนเขาก็ได้ครับ แต่ว่าปกติถ้าอยู่ไกลผมก็ไปซ่อมอยู่เฮือนเลยนะครับ แต่อันนี้ก็บ่ไกลปานใดนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ประมาณกิโลนึงนะครับ ก็สิไปเอามาซ่อมเฮือนนะครับ จริงๆไปซ่อมอยู่เฮือนเขาก็ได้นะครับ ถ้ามันง่ายกว่ามาซ่อมเฮือนก็เอามาซ่อมเฮือนครับพี่น้องนะครับ ไปครับ ไปนำเดียวบาดนี้
ครับ
ขี่ซาเล้งไปครับ เออ แล้วเขาก็หันใส่เจ้าของนี่ ฮะ ก็น้อยเนาะ โอ้ครับ ช่วงนี้เขาก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่ได้ละพี่น้อง แปลนแล้วละนะครับ พาเดียวละท่งมานะครับ อยู่ท่งนาบักซีครับพี่น้อง สิลัดไปพุ้นละ อยู่ไปทางอัน เส้นออกไปทางอันบ้านม่วงพุ้นละครับพี่น้อง เออ โอ้ย มะเขืองามเลยเนาะบัดนี้ ปลูกเขือก็งามเนาะครับ อันนี้นี่ <coughs> ป่ามักสวนมะเขือเขานี่ ฮะ ปลูกมัน มันสำปะหลัง โอ้ เออ เฮ็ดให้มีมึกจับ อย่าให้มีมึกเส้นไป ภาพมันบ่สดใส <coughs> เอ๊ะ สระนี่มีปลาด้วย เดี๋ยว เราสิสูบสระแล้ว เออ เลี้ยงไทยเป็นมึกแล้ว ไทยมึกสิกินไปเด้อละบ่ เจ๊ตุ้ยนะครับ แต่ยังบ่รู้นะ เฮือนเจ้าของเพิ่นอยู่ไสนะครับ เพิ่นบอกอยู่แถวนี้นะครับ ไปสิถามหาเอานะครับ ว่าเพิ่นเอาเสื้อผ้า เอาเครื่องซักผ้ามาตั้งไว้ทางหน้าเฮือนเพิ่นเอา สังเกตดีเด้อ มีมึกเด้อ เอาเครื่องซักผ้าตั้งไว้หน้าเฮือนเพิ่นเอา เออ ไปเฮา เออ เฮือนหลังสุดท้าย เฮือนหลังแรก ยันเฮือนหลังนี้แล้วนี่ โอ้ เฮือนเพิ่นหลังใหญ่อยู่เนาะ ฮะ เฮือนเราอยู่นี่ เราเอาเด้เครื่องซักผ้าเรา เฮาก็ถอยดากกลับไปนี่ บ่เอา ขี่เข้าไปเลยนั่นเนาะ ถ้ามีมกจะไปเปิดฮั้วได้ซะ มันบ่กัดเฮาดอก ให้มกเปิดฮั้วเด้อ ขี่เข้าไปเลย กูสิซ่อมเครื่องซักผ้าให้มึงได้ไหม บ่มีบ่ปลั๊ก เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กลองครับ บ่ได้บ่
ฮะ
เสียบปลั๊กลอง มันน่าพลิกนะ
ปลั๊ก เฮ้ย นี่ปลั๊กนี่
เออ เสียบพุ่น ระบบอัตโนมือ เอ้า โอเคครับ ไปเจอกันอยู่เฮือนผมบัดนี้ ไป ไทยมีมกขึ้น เออ ไทยมกปิดประตูเนี่ยว่ะ อันนี้แผนกปิดประตูนะครับ ฮะ ฮะ เออ มันสว่างนะ ก็อยู่เฮือนเนาะ ครับ ไทยมีมกก็จะปิดประตูให้เขานะครับ ล็อกไว้แล้วบ่ มันมีมังกรล็อกอยู่เลยฮะ เดี๋ยวเทิงกันในมือฮะ ย่า ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ไทยมีมกก็มาขึ้นรถนะครับ เออ นี่แหละครับ ภารกิจของเฮากะในการมาเอาเครื่องซักผ้า เออ แล้วไทยมีมกสิปิดฮั้วนะครับผม ไทยมีมกต้องการปิดฮั้วนะครับ ครับ ก็จะปิดฮั้วให้เขาคือเก่านะครับ ระบบฮั้วอัตโนมือ เออ เป็นอันนั้นเนาะ ฮั้วก็ได้ เอารถได้คือกัน ตัวล่างบ่ปิดให้เขาบ่ แล้วเขาก็บ่ได้เปิดเนาะ เขาบ่ได้ปิดไว้เนาะ เขาปะไว้นั่นเนาะ แล้วสำหรับนี่แต่พี่น้องเดียวแหละ ไปครับ บ้านนี้เฮา พุ้นละครับ เจอกันอยู่เฮือน นั่งดีๆเด้อ นี่เครื่องซักผ้าได้มาแล้วนี่ เอามาซ่อมเฮือนนะครับพี่น้อง มาเนี่ยไป